สวัสดีครับเกษตรพออยู่พอกิน วันนี้สิพามาตอน กิ่งมะนาวครับ ตอนกิ่งมะนาวไว้ ไปขยายพันธุ์ครับผม อิหยังสิมีหยังต้องเตรียมนะครับนี่ ปุ๋ยบักพร้าวแช่น้ำครับผม แช่น้ำไว้จักมื้อหนึ่ง เอามาใส่ถุงแบบนี้ครับ สองครับ สายรัดครับผม สายรัดสายเลเบิลไท สามครับ กะปิครับผม เนี่ยเอามาเฮ็ดกันเลยครับ นี่ แกะกะปิออก อันนี้ผม ควนไว้แล้วครับเนี่ย ควนไว้ให้มัน อึดอาหารจักหน่อยมันสิออกรากเร็วครับผม ควนไว้จัก2-3มื้อครับ เนี่ยให้มันแห้งๆเลยครับ นะแต่สิตอนอีกกิ่งหนึ่งหม้องนี้ครับผม นะเดี๋ยวมาลองเบิ่งกันว่าไอ้ที่ควนไว้ กับ ไอ้ที่บ่ควนอันไหนสิออกรากไวกว่ากันครับผม เอามาเบิ่งกันเลยครับ ปาดเฮ็ดแบบนี้ครับ แล้วก็ไปหุ้ม ไว้แบบนี้ครับ นี่ ปึ๊บแล้วก็เอา ลืมบอกไป ให้ปาดอยู่ใต้ตาเขาแล้วครับ เนี่ย ใต้ตาเขา เห็นไหมครับ นี่ครับ มันสิมีติ่งออกมาตรงนี้เราก็ปาดอยู่ใต้ตา รากมันสิออกอยู่ตรงนี้ครับ รากสิออกอยู่ใต้ตารอบๆนี่ครับผม นี่ครับมันสิปาดอยู่ใต้ตาตรงนี้ครับนี่ หม้องตรง ใต้ใบเขาครับผม ว่ามันเป็นใบแบบนี้ครับ เราก็กว้าน ใต้ตาตรงนี้ครับ อันนี้ใบมันหล่นออกแล้วก็เราก็กว้านอยู่ตรงนี้ครับ ประมาณ1นิ้วครับผมนะประมาณ1นิ้วแบบนี้ครับ นะ เฮ็ดแบบง่ายๆแบบนี้ครับ ต้องไปเฮ็ดยากครับ มีกะปิ สายรัด มีมีด มีปุ๋ยบักพร้าว เอามาเฮ็ดกันเลย ครับนี่ สายรัดขอเข้ามายาวๆ บ่ต้องเอายาวกว่านี้ก็ได้ครับสาย นี่ครับ รัดแน่นๆนะครับ แล้ว โอ้นี่บ่เข้า สายมันแข็งครับ หม้องนี้เพิ่นสิเฮ็ดห้องน้ำใหม่ ก็เลยสิ ย้ายออกครับผม เอามาเบิ่งจั่งซี้ครับ ครับปาดอ้อมๆแบบนี้ครับ มีดกรีด กรีดออกครับ แกะออกครับ ขูดเนื้อเยื่อออกครับผม ขูดเนื้อเยื่อออก บ่ให้มันส่งอาหารไปเลี้ยง ทางเทิงครับ บ่ให้มันส่งอาหารไปเลี้ยงตรงใบทางนี้ เพราะว่ารากมันสิออกทางเทิง ขูดเสร็จแล้วเฮ็ดจั่งใดครับ อันนี้ผมสิทดลอง อันนี้บ่ใส่กะปิครับ แต่อันนี้ผมสิใส่กะปิ แบบนี้ครับ บ่ต้องเอาหลายประมาณนี้ครับ มาป้ายทางเทิงนี่ครับ ป้ายทางเทิง เนี่ย นี่เป็นวิธีให้อาหาร เร่งครับ อาหารเร่ง เดี๋ยว เอาขุยบักพร้าวจักหน่อยก่อนครับ นี่ขุยบักพร้าว แล้วก็มาใส่ถุงแบบนี้ครับ ปั้นน้ำออกจักหน่อย แบบนี้ครับ ปั้นน้ำออกจักหน่อย ยัดใส่ถุงแบบนี้ครับ จะสิมัดปากก็ได้ หรือว่าสิบ่มัดปากก็ได้ครับ ถ้าลองบ่มัดปากมันสิเป็นจั่งใด ปาดเลยครับ สิเฮ็ดยากจักหน่อย แบบนี้ นะครับ เราใส่กะปิเข้าไปแล้วนะครับ ก็หุ้มแบบนี้เลย หุ้มแบบนี้เลยครับ ชั่ว ก็เอาสายเลมอนไทยครับ รัด แบบนี้ ถ้ามาเบิ่งนะครับ อีกเดือนหนึ่งมันสิออกฮากบ่ รัดแน่นๆเลยครับ เสร็จแล้ว ถ้าบ่รัดปากก็สิบ่ค่อยงามปานใดครับ สายมันเหนียวครับ แล้วแล้วครับ การตอนกิ่งบักนาว แบบง่ายๆ สไตล์เกษตรพออยู่พอกินพาเฮ็ดครับผม นี่บักนาวก็ประมาณ ปลูกไว้ประมาณ 8-9 เดือนแล้วครับ ปลูกประมาณเดือนมกราครับผม เอาตอนกิ่งแบบนี้แหละครับมาปลูก ครับ แล้วผมก็ใส่ จุลินทรีย์ ที่ผมเฮ็ดไว้ครับผม หัวเชื้อจุลินทรีย์ที่เป็นก้อนครับมาใส่ทิ้งไว้ ก็แตกกอแตกมันแตกใบดีแตกกิ่งก้านสาขาดีครับ นะ อีกต้นหนึ่งที่ผมใส่ไว้ครับ นี่อีกต้นหนึ่ง ที่นี่ ขุดใส่ไว้นำข้างๆนี่ครับ หญ้าก็สิหลายแหน่จักหน่อยเพื่อ ให้รักษาความชื้นครับผม รักษาความชุ่มชื้นให้กับดินครับ บ่ให้ดินมันคายน้ำ เบิ่งครับนี่ อันนี้ก็ปลูกพร้อมกันครับ9 เดือนแล้ว นับ9 เดือน ก็แตก กิ่งก้านสาขาดีครับ ปลูกไว้2 ต้น นะครับ นี่ต้นบักพริกก็หมดอายุแล้วมั้งครับนี่ นะครับนี่แตก ง่าออกมานี่ เป็นบักนาวแป้นพิจิตรนะครับ นาวแป้นพิจิตร ที่เขาขายกันในตลาดเนี่ยครับ หมู่นี้มันสิมีเม็ดอยู่ อีกหมู่หนึ่งมันสิบ่มีเม็ด เดี๋ยวสิหามาปลูกอยู่ครับหมู่บ่มีเม็ด ครับ นี่ก็ เพาะพันธุ์อ้อยไว้ จุดนี้เอาไปปลูกมาแล้วครับ เอาไว้ตำส้ม พอได้อยู่ครับส่ำนี้ น่าจะประมาณปี กว่าๆหรือ2 ปีก็ได้กินหน่วยแล้วครับมะนาว ครับโอเคก็สิพออยู่พอกิน ค่าเฮ็ด ตอนกิ่งบักนาวครับเช้านี้ โอเคครับสวัสดีครับผม